ครับ มาหาอยู่หากินคือครับพี่น้อง วิถีลงคนโรงงานนะครับ พี่น้อง ตอนนี้เฮากะได้ไปแล้วนะครับ นี่ ฝีมือครับ ไทยขอนแก่น ไทยยโสย่างนำอย่างเดียว ว่านแหบ่ออกพี่น้อง นี่ละ นี่ละ นั่นละ เออ โอ้ย ออกดีกว่าเคโลอีก เคโลมันสิออกไปจอมๆ ยังไงบ่ โอ้โห โอ้ย โอ้ย รู้ซะละ
เฮ้ย
เออ โอ้พี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง ปาด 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 ไทยขอนแก่น
ขนาด
โอ้ ถ้าได้ซ้ำใส่ซ้ำนี่คือ พี่น้อง ว้า นี่ครับ ไปต่อเลยพ่อซ้ำนี่ ไปต่อ ไปต่อ หมดละ
สุดแค่ตรงนี้พอ
เออ สุดแค่นี้ครับ เอาตรงนี้นะนี่ นี่ นี่ ตรงนี้นะ
มันแล่นหนีไปแล้วบอกเมื่อกี้
มันแล่นจากนี้ไปหันเด้ <laughs> ไอ้พูด เออ โอ้ย ออกดีเลยนะวะ ค่อยๆ เนาะ บ่ต้องแฮงเลยเนาะ ใส่กริ่ง โอ้ย แล่นหนีมาแล้ว ปล่อยรถ ใส่กริ่ง พี่น้อง ใส่กริ่ง ไปต่อพี่น้อง ไปต่อ กินได้ไปต่อ นี่ละ เลยผักตบไปเนี่ย เอ้ย เลยผักหมูไป โอ้โห
กลับเถอะ
ตีมันออกนะ กลับแล้วพี่น้อง กลับแล้ว บ่ไหวละ
หิวเหล้า
หิวเหล้าแล้ว ห่างเหล้าหลายบ่ได้ มือสั่น ว่าสิหว่านแป๊บเดียวดิ
จริงแฮงย่างมาแฮงได้ตัวละ
เฮ้ยพี่น้องเบิ่ง พุ่นน่ะ อุ้ย ตัวใหญ่ ไปว่านกลับไปเฮา
ไป เมื่อยดิเปลี่ยนมือได้ปะนี่
เล่นเมื่อวะ
เปลี่ยนมือเลย
ได้ได้ได้
<laughs> เมื่อยแล้ว
ไม่มีปัญหา โอ้ย ขาวโบ๊ะ โอ้ยโดดนี่โอ้ย
ฟองขาด
โอ้ ป้องขาดหลายเนาะ ได้อยู่ได้อยู่พี่น้องได้อยู่
ขาดลาย
นี่นะ
เนี่ย เล่นแบบพันเลยกัน
เนาะโอ้ยเฮ้ย
ที่มันยัง
พี่จะลงไปเอาเลย ลองมันรู้ลงมาจ้ะ มันเป็นน้ำเนี่ยนะ โอ้ยเฮียเฮีย <laughs> ช็อตเด็ดพี่น้อง มาเองจะไปไหนรอด ช็อตเด็ด
เสร็จละ
มา
บ่เป็นหยังได้ พันไว้ก็ได้เฮาพันไว้
มาแป๊บเดียวได้พี่น้องแป๊บเดียวอีหลีเลย
ถ้าบ่หวานหวานบ่ไกล พันซ้ายไว้ก็ได้แต่มันจังบ่ได้ขี้กะ
โอ้ กลับไปก่อนกลับไปก่อนหอดผู้ก่อนสิวัน โอ้ยป่าหมุนจุลุงเจ้าน่ะ
เอาให้หวานฮอดอยู่บ่
หอดปะ
ตรงไหนคือ
นั่นช่วย โอ้โห
แขนพอดี
แม่นเลยล่ะ หุบลงพอดีเนาะ ถ้าว่างใกล้ๆมันก็สิอู้ได้เฉย
ได้บ่
ได้เห็นขาวๆอยู่เมื่อกี้
เฮ้ย
อ้าว
ไปพี่
ไม่เห็นไม่เห็นไปละ
ไปแล้ววะ
เออ
อ่ะเปลี่ยนมือเดี๋ยวถ่ายให้ ไล่สดเลย
บ่ให้วิดีโอธรรมดา สวยแล้ว วันออกปะเนาะบัดนี้
เหนื่อยแล้วฮะเปลี่ยนมือเลย
สวยแล้วพี่น้อง นี่เนาะ
ถ้ามันยาวอะไรก็รวบขึ้นมาอีกก็ได้ถ้ามันยาว เอาที่เจ้าถนัด
นี่มีต่อแฮะ
จับไปข้างนู้นก็ได้ของ
คนเดียวว่าบ่ได้เด้ โอ้ พี่น้อง ไปตกปลาได้ ไปว่านแหได้พี่น้อง
ไม่ใช่ตัวน้อยนะตัวใหญ่นะ
โอ้คือดีเหรอ ออกเลย ขาวโบ๊ะ
เอามี <laughs> เดี๋ยวก็เก่ง เฮ้ยปลามันตัวบ่ใหญ่มันต้องเป็นต้องหวานแตกดอกซักเกอร์
โอ้โห เขาจะพากันได้ปลานิ่น
<laughs> ไป
ขาวโบ๊ะ
ตะลอยยอมากวนแล้วเมื่อกี้เนี่ย
คนสุดท้ายมันกูลง มันเกินบ่อนดีเหมือนมันมีเยอะแน่เลย
คือแล้ว
ว่ามันมีเยอะแน่เลย
ขอสัมภาษณ์นะครับ
ติดครับติดครับ
ติดปลาไงครับ
ลุงไหนอะบ้านนี่
พี่มันลงพี่ มันไป
มันที่อ้อมแถระวังตะปูดิ
เฮ้ยน่าเป็นอยู่ป่ะพี่
บัว
โทรเรียกฉุกเฉินไหมเนี่ย
โอ้ย
ไปไปไป
เห็นอยู่เห็นอยู่
เห็นอยู่
กล่องเล่านี่ซัดเจ้าเลยแหละ
ไม่น่าผมเป็นได้ไหน
โอ้มีใหม่เนาะ
เขาขันเวนมา
เห็นเจ้าว่าอยู่ว่าตัวนี้มันมีใหม่มีใหม่ก็ยังหวานลงไปอยู่ โอ้ย ลึกกว่าพี่ลึกกว่า
ลึกโอ้ยบ่ลึก
โอ้ย
ไม่ไรวะ
ไม่ร้ายเลย มันมีแต่น้ำเลยว่ะท่าน
ยาไพ่บ่
อุ้ยปลาผมนี่ อุ้ย อุ้ยน่ะ
เออ
ไปไปไป
ออกมาออกมาออกมา หอบขึ้นมา
อุ้ยปลานิลตัวใหญ่ด้วย
หอบขึ้นมาหอบขึ้นมา
ตัวใหญ่ด้วย
มันฆ่าไปนี่มันจะฆ่าหนึ่งหรอก
บัว โอ้
แมนแมน
มันโอ้มันคาปานินบ่
อ๋อพี่
จังหวะจ้ะ
มันฆ่าไปนี่
โอ้ยขาใหญ่ด้วย
อันนี้มันหมดเว้ย ขึ้นได้ปะ
ตัวนี้เก้าคนละบัน
จำไว้บนมันติด
มาไม่เพิ่งลงปลาอยู่นี่ลูก
มาแล้วลงงุ้มหรือเป็นหยังพี่ ได้ลงแล้ว งุ้มมาหรือเป็นหยัง ระวังปิงเด้อ ปิงเขาหำ
ยังมาแซงกินได้อยู่
ปิงเขาดากเด้อ
เป็นไงครับลงน้ำวันนี้
วันนี้ก็ ปิง